ฉันก็ทำงานฉันก็ทำงาน
อะไรคะ ใครให้อั่งเปา ได้แต่ซองขาว
ซองขาว
เมื่อเช้าได้มา
ทำไมเจอขาวชนะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้ฉายเดียวอ่ะ
เขินไหม
เขินสิฝรั่งนั่งข้าง จะบอกแนวไรฉันมองแต่
ปีกเปล่า
แล้วฝรั่งถามอะไรบ้างไหม
ฉันหัวกระจกไม่กล้าพูดไม่กล้าจาเลย
ได้บอกว่าฝรั่งนั่งข้าง
อะไรนะ
เขินไหม มาคนเดียวไม่
เขินสิ
speak เลยอะ speak อังกฤษภาษาอังกฤษอะ
เออฝรั่งแก่ด้วยไม่เขินได้ไง
คือฝรั่งหนุ่มจะคุย
ได้นะจะไม่เขิน สวัสดีค่ะ รวดเร็วน้องเพิ่งไปเอง ดีนะที่กลับมาได้
ทำไม
ทำไมอะ
เออ
มีอะไรตื่นเต้นอีก
ขึ้นอยู่นครชัย
ไม่มีใช่ไหม
แค่ไม่ใช่แค่
เออ
ไอ้ใบมันอะ ใบมันอะมันหน้ามืดเกิน มันไม่เห็นหน้าเน็ตเลย
ให้ยาดมมันดิ
เขาก็เลยว่า
มันหน้ามืดเกิน
ทำไมหน้าเหมือนหนูเลยอะ ไม่เห็นเลยดีกว่าดีไหมคะไม่เห็นหน้าเน็ตเลยอะไป
ทำไม
วันหลังหนูพกไว้ใน
ขอไม่ให้กลับหนูก็นครชัยแอร์กลับมาแล้วกันโอ้ยจะรู้มั้งเนี่ย
ลาน
มันก็หนี
อืม
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ รอเล่นมุกนี้ไงคิดตั้งแต่บนเครื่อง
โถ
เออ
คิดตั้งแต่บนเครื่อง
ไม่ยอมหลับเลยเมื่อกี้กำลังคิดมุกอยู่ว่าทำไงดี เฮ้ย
ที่มาได้นั่งปะ
ทำไมอ่ะ
รอรับนะ
ถอนมาปะ
เป็นคนแน่น
ยืนโหนมา
ยืน
ว่าจริงยืนหัวเครื่องบิน
ไม่กำลังดูแอร์ ผ้าเย็น
เต้นอยู่อ๋อ แอร์พาเย็น
อ๋อสาขาขยับมาใกล้ๆหน่อย สาขาอยู่ห่างไกลห่างไกล
อ่ะเดินไปหาสาขาบ้างก็ได้เดินไปหาเลย
อะไรพี่นัน
เน็ตเดินไปหาเลย
ไปเดินไปหาเลย
พี่นันแค่ใส่อ่างเปาเหรอ
เน็ตเดินไปหาเลย เออ
เอาเงินเดินไปถึงที่เลยไปเลย
เรื่องเอาเงินต้องเดินไปหา
รับ
กดดันจริงอะไรจริง
ขาวเกินมาพี่นัน
เออ